ที่นี่คือ วัดป่าคลอง สิบเอ็ด จังหวัดปทุมธานี หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามคำชะโนดสอง วัดแห่งศรัทธาที่มีความเชื่อเกี่ยวข้องกับพญานาคและเจ้าแม่ตะเคียน ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบร่มรื่น จุดเด่นคือโบสถ์ไม้กลางสระน้ำรายล้อมด้วยพญานาคทั้งสี่ทิศ ได้แก่ พญาอนันตนาคราช พญามุจลินนาคราช พญาภุชงค์นาคราช และพญาศรีสุโธนาคราช ภายในวัดประดิษฐานหลวงพ่อนาคปรกแก้วมณีโชติพร้อมลูกแก้วสีแดงขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหัวใจพญานาค อีกหนึ่งจุดศรัทธาคือศาลเจ้าแม่ตะเคียน ผู้คนนิยมมาขอพรเรื่องโชคลาภ การงาน และความสำเร็จ หากคุณกำลังมองหาสถานที่เพื่อเสริมพลังใจและความเป็นสิริมงคล วัดป่าคลอง สิบเอ็ด คืออีกหนึ่งจุดหมายที่ไม่ควรพลาด ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vlogvacation พิกัดหนีเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็พามาที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะ ไม่ไกลจากบ้านนะครับ เราอยู่ประมาณสักคลองสี่นะครับ ขับมาสักประมาณ สี่สิบห้านาทีก็ถึงนะฮะ ก็พื้นที่ก็วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ว่าเราเองก็ไม่ย่อท้อนะ ตั้งใจมาไหว้พญานาค ซึ่งที่นี่เนี่ยถือเป็นคำชะโนดนะครับ แห่งปทุมนะฮะ ไม่ต้องไปถึงที่หนองคายนะครับ ที่นี่ก็มีองค์พญานาคให้ไหว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเอ่อการไหว้เนี่ยจะต้องไหว้ยังไงนะครับ แล้วก็เราเองอาจจะต้องไปถามทางผู้รู้นะฮะ ก็คือแม่ค้าที่เขาขายบายศรีเนาะว่าการไหว้เนี่ยต้องไหว้จุดไหนอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไปดูบายศรีกันครับว่าจะใช้แบบไหน อันนี้เป็นโซนขายเครื่องบายศรีนะครับ
ไปไหว้มายังคะ
ยังครับเพิ่งมา
อ่าดูก่อนไหว้ค่ะ เคยมาหรือยังคะ
ยังครับยัง
อ่าเดี๋ยวแนะนำวิธีการไหว้ให้นะคะวลีสามเงินปู่ย่าห้าเสร็จแล้วไปถวายบายศรีที่โบสถ์กลางน้ำใช่สามแล้วก็ห้า
ครับ ไปไหว้ที่พระศิวลีก่อนปู่ย่าโอเคครับ
แล้วก็ไปถวายบายศรีที่โบสถ์กลางน้ำจ้ะ
โอเค
ถ้าเป็นพวงมาลัยก็คล้องรอบๆทั้งหมดสิบจุด ข้างหน้าโบสถ์สองปู่ย่าตรงกลางสองรอบเออหลังอีกสองแล้วก็รอบสระอีกสี่ค่ะรวมเป็นสิบ
อืม
หรือจะใช้บายศรีอย่างเดียวก็ได้
อ่าได้
ถ้าครบชุดเลยชุดครอบครัวก็มีสองเก้าเก้าขึ้นไปค่ะที่มีบายศรีพวงมาลัยหมากพลูให้
ครับ
ด้านบนมีเก้าเศียรนะคะสามเก้าเก้าโชคลาภการงานการเงินธุรกิจจะรวม
อื มได้ครับแล้วเรื่องของสุขภาพอะครับต้องขอ
สุขภาพให้เน้นเป็นสีขาวก็ได้นะคะ
สีขาว
ของรอบๆ
สีขาวใช่ไหม
เดินวน หรือจะเป็นอันนี้ก็ได้
อืม
หรือจะเป็นองค์ใหญ่ยกทีเดียวถวายร่วมกันก็ได้
อ๋อหรือว่าจะเอาอันใหญ่ถวายร่วมกันเลยไหม
อันเนี้ยโชคลาภการงานการเงินธุรกิจสุขภาพรวมหมดเลยค่ะพี่บารมีเก้าเศียรบารมีสูงสุด
อลังการดิ อ่ะอันนี้เราได้บายศรีมาแล้วนะครับ แล้วก็พวงมาลัยสิบพวงหมากพลูนะครับ ทั้งหมดสองเก้าเก้าครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็เดินไปข้างใน เดี๋ยวหาทางก่อน
วัดเข้ามา
โอเคครับตอนนี้ถึงตรงโบสถ์กลางน้ำแล้ว
ตอนนี้ถึงตอนนี้ถึงใกล้แล้วอะฮะ
ใกล้ละอ่ะตรงนี้เป็นโบสถ์กลางน้ำนะเป็น โบสถ์ตะเคียน ตรงนี้เป็นพระเดี๋ยวเราจะไปไหว้ตามจุดของ พญานาคแล้วก็พระศิวลีก่อนนะครับตามจุด ให้รู้สึกเอง
จับให้มันรวมๆกันไว้ลูก
อืมอย่างนั้นแหละลูก
แล้วก็พลิกค่ะ พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา แม่คะ
ไป
หนักอ่ะ
เอาเลยไปสามที <laughs> หันฝั่งนี้ที่ดูหันฝั่งนี้หันฝั่งนี้ หันฝั่งนี้
หนูต้องยืนมุมโน้น
เอากระเป๋ามาแล้วหันฝั่งนี้ เออต้องเหวี่ยงแบบนั้นเออเออ หนักไหม
หนัก
ไม่มากไม่มาก
หนักหนักจริง หนักจริงหนัก
ทดสอบความหนักหน่อย
อืม นะดูนะ
หนักเลย โอ้โหแรงอยู่ โอเคสวยงามนะฮะ เป็นใบสีที่ค่อนข้างประณีตนะครับด้วย ใบตอง
ถือบ้าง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 
ชุดนี้ร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็ถ้าใครมาก็สามารถที่จะ
มีกากเพชรด้วยสังเกตดีๆ
นำไปบูชาได้นะครับอันนี้เดี๋ยว
หันหน้าหันหน้า
เราไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ
เขาถือบ้างเขาถือบ้างอ่ะ
ไปบูชา ตรงโบสถ์กลางน้ำตรงนั้นนะฮะ นี่
กากเพชรติดมือ
ฮะ
อืมอ่ะเดินเลย
มีลิ้นด้วยอ่ะ ลิ้นกัด
ไปครับเดินไป จุดไหว้จะมีสามจุดนะครับ จุดแรกจะเป็นพระศิวลี จุดที่สองเนี่ยเป็น พระยาศรีสุโธนะครับ แล้วก็เจ้าย่านะครับ แล้วก็จุดที่สามเนี่ยเป็นโบสถ์กลางน้ำตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีการถวายสังฆทานด้วยนะครับ ตรงด้านด้านในมีพระประธานนะครับ
รีบเดินลูกร้อน
เดี๋ยวเรา ใส่รองเท้านี้ก่อน นะอันนี้คือ
ต้องพยายามตั้งให้
ฮะ
ตั้ง
ตั้งเหรียญนะ อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งเหรอ
ตั้ง
เมื่อกี้เห็นคนเขามาตั้งเหรียญกันอยู่ตรงเสาแท่นเนี่ยครับ
ต้องตั้งให้ได้
มาเดินไหม
ได้ละ
เห็นไหม
มีตั้งได้แล้วเหรอ
อ่า พื้นจะไม่ค่อยเท่ากันนะความ
เนี่ยเหรอ
ใช่เขาเขาไม่มีระบุว่าจะต้องตั้งยังไง
ยากความยากพื้นไม่เท่ากัน
แต่หนูหาโล่ง
อืมอ่ะไปต่อค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้ไปไหว้ตรงนู้นนะสองจุด สองจุดตรงนู้น
อยากอยากใส่อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวตอนนี้ขั้นขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรา
ว้าย
ขั้นตอนหลังจากไหว้พระอุโบสถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ นำพวงมาลัยไปครับไปแขวนตามจุดนะครับ รอบๆของพระอุโบสถตอนนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะเพราะว่า ไม่มีรองเท้า
มายืนตรงนี้
ร้อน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  ลบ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 ร้อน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 
แต๋ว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 
ต้องไปสองจุดนะหนึ่งจึงแล้วก็เดินอ้อมมา
อ่ะไปไป เดี๋ยวแขวนพวงมาลัยก่อน
ร้อนจริง ร้อนสินะ ร้อนสินะร้อนอ่ะ
ถึงไหม
นี่เป็นพญานาค ที่อยู่ตรงหน้าประตูนะครับสองด้านเลย แล้วก็เอาพวงมาลัยมาถวายนะครับ จะมีทั้งด้านหน้าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังโบสถ์นะครับ ด้านละสองสองตนนะ เห็นไหมแล้วก็ด้านนี้อีกตนหนึ่ง จริงๆพื้นที่ด้านในนี่เขาก็จอดรถได้นะแต่ว่าเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราเข้ามาแล้ว เหมือนกับว่าเขาให้เราจอดด้านหน้านะครับวิ่งเข้ามาไม่ได้แล้วก็จอดด้านหน้าแล้วก็เราเดินเข้ามาแต่จริงๆไม่ไกลครับจะด้านหน้าด้านหลัง
มาพื้นร้อน
นะ
คนดูไม่ควรมาพื้นร้อน
มาเย็นๆได้นะครับ เที่ยงๆอาจจะอากาศไม่เอื้ออำนวยแต่ว่าถ้าจะมาเดินตรงนี้ก็เย็นๆเย็นๆเดินได้ ครบไหม สองจุด ด้านหน้าเหรอ สวยมากครับ
เขาเอาอาหารปลามา
<laughs> ถ้าจะมานี่ก็มาเย็นๆนะ <laughs> ช่วงเย็นๆพื้นร้อนพื้นข้างร้อนนะครับ เพราะว่าเขาต้องถอดรองเท้าตรงนี้เลยอ่ะ เออแล้วก็เดินไปนู่นเลยเดินไปข้างในซึ่งเป็นพื้นกระเบื้องนะทุกคนก็จะร้อนกันนะจะวิ่งมา
แต่หนูไม่วิ่งหนูเดิน
นะ
หนูเดินอยู่คนเดียว
โอเคครับหลังจากไหว้ พระทั้งสามจุดนะพระศิวลี นะครับ พญานาคนะครับทั้งทั้งสองท่านนะทั้งทั้ง แม่ย่านะครับแล้วก็ ปู่ศรีสุทโธแล้วแล้วก็เข้าไปโบสถ์กลางน้ำนะเป็นพระประธาน ตรงเนี้ยพอออกมาจากด้านหน้าปุ๊บเนี่ยจะมีอันนี้น่าจะเป็นแม่ตะเคียนหรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน อ่ะแม่ตะเคียนจริงด้วยแม่ตะเคียนนะก็มาไหว้ตรงนี้ได้ขอโชคขอลาภได้ครับ
บอกแล้ว
ได้อะไรลูก
อ่ะมานี่ค่ะ
แปดอ่ะ
อ่ะมา
นะ เลขอะไรหกอ่าหกแล้วก็ไปต่อ ดูตั้งใจนะ
ไม่เห็นนะ
อ่ะมาดูให้ดูให้หันมาดูให้
สี่ใช่สี่
อ่ะสี่โอเคครบไหม อ๋อ อ่ะนี่ครับแปดหกสี่
แปดหกสี่
โอเค เอาไปเก็บค่ะ